สวัสดีค่ะหนุงหนิงจากช่อง YouTube Channel ฟอร์ดหนุงหนิงค่ะ ตอนนี้นะคะหนุงหนิงก็อยู่กับรถ Everest ค่ะ คันนี้นะคะเป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อค่ะ รุ่น Wildtrak ขายดิบขายดีเลยนะคะ ใครที่เล็งรถขับสี่นะคะ ก็ดูรุ่นนี้ได้เลยค่ะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน แต่เอามาได้หล่อโดดเด่นมากๆเลยนะคะ กับงาน wrap สติกเกอร์ทั้งคันแล้วก็เปลี่ยนเบรกให้ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเซตสุลต่านเราจัดมาแบบลงตัวพรีเมียมสุดๆเลยค่ะ ไปดูกันเลยว่าเสริมหล่ออะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ กระจังด้านหน้าเดิมโรงงานนะคะ แต่ว่าไฮไลท์พิเศษเลยนะคะ เรา wrap ตรงโลโก้ค่ะ เป็นเฉดสีชาแบบนี้เลยนะคะ เพื่อความหล่อเท่นะคะ แล้วก็ดีไซน์โดดเด่นมากๆค่ะครอบไฟหน้าใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี ค่ะ ลูกแก้วโปรเจคเตอร์ สอง ดวงแบบนี้ ให้ความสว่างคมชัดนะคะ ที่สำคัญดวงไฟยังสามารถที่จะปรับเลี้ยวขึ้นลงซ้ายขวาตามองศาการเลี้ยวของพวงมาลัยได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีระบบแกฟรีค่ะ ก็คือระบบเปิดไฟสูงอัตโนมัติเลยนะคะ เมื่อเราขับด้วยความเร็วระดับไฮเวย์ค่ะ ตัวรถของเรานะคะ กล้องหน้าของเราค่ะ จะสแกนพื้นที่ถนนเลยนะคะ ว่ามีรถไฟคันด้านหน้าอยู่หรือไม่นะคะ หรือว่ามีรถคันที่ขับสวนเลนมาอยู่หรือไม่นะคะ ถ้าหากว่าเขาเจอรถคันที่ขับสวนเลน หรือว่ารถที่อยู่ด้านหน้าเรานะคะ ในรัศมีนะคะเขาก็จะดับไฟสูงให้เองอัตโนมัติเลยนะคะ โดยที่คนขับไม่ต้องเสียสมาธินะคะ ในการเปิดปิดไฟควบคุมเองแบบนี้เลยค่ะ คนขับนะคะ ก็จะมีสมาธิกับการควบคุมพวงมาลัยมากๆเลยค่ะ นอกจากนี้เมื่อเราขับด้วยความสูงระดับไฮเวย์นะคะ เมื่อเขาไม่พบใครนะคะ บนท้องถนนทุกอย่างมืดตึ๊บนะคะ เขาก็จะเปิดไฟสูงให้เองอัตโนมัติเลยค่ะ และเพิ่มพื้นที่ส่องสว่างด้านล่างนะคะ ด้านพื้นผิวถนนนะคะ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ บนไฟสูงของเขาค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ จะมี แอล อี ดี นะคะ เล็กๆถึง เก้า ดวงอยู่ข้างใต้นี้นะคะ ซึ่งสามารถที่จะสลับเปิดปิดแบบเว้าได้ด้วยค่ะ เพื่อป้องกันไฟแยงตารถคันที่ขับสวนเลนมานั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าแสงนี่แหวกเลยนะคะ ให้คันฝั่งตรงกันข้ามนะคะ ขับมาได้เลยนะคะ โดยที่ไม่แยงตาด้วยค่ะ เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ด้วยนะคะ จัดเต็มค่ะ นอกจากนี้นะคะ ดวงไฟยังไม่หมดค่ะ ยังมีไฟสตาติกนะคะ ดวงเล็กๆนะคะ เขาจะโผล่ออกมานะคะ ยื่นออกมาตามลักษณะการเลี้ยวของพวงมาลัยค่ะ อย่างเช่นเลี้ยวฝั่งขวานะคะ ดวงไฟของเขาค่ะ ก็จะเป็นอันเล็กๆนะคะ ยื่นออกมาค่ะ เพื่อลดมุมอับนะคะทำให้เห็นพื้นที่ส่องสว่างได้มากขึ้นนะคะ รอบข้างตัวรอบข้างตัวรถค่ะ ก็จะยื่นมาสามารถทำมุมได้ถึงลบเอ่อทำมุมได้ถึง สิบห้า องศาเลยนะคะ ถือว่าเป็นระบบที่ดีเยี่ยมมากๆนะคะ จัดเต็มจริงๆค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีไฟ C-Clamp จากโรงงานด้วยนะคะ เป็นไฟรูปตัว C แบบนี้แสงสว่างของเขานะคะ สามารถที่จะเพิ่มแสงนะคะ หรือว่า drop แสงได้เองตามลักษณะของแสงภายนอกเลยค่ะ เพิ่มความปลอดภัยนะคะ ในการขับขี่ยามพบค่ำนะคะ หรือว่าโพล้เพล้นะคะ หรือว่าช่วงแบบรุ่งสางแบบนี้ค่ะทำให้รถคันอื่นเห็นรถเราชัดมากขึ้น นอกจากความปลอดภัยที่ได้นะคะ ยังได้ความสวยงามในการขับขี่ช่วงยามกลางวันนั่นเองค่ะ เพราะว่าสวยเลยนะคะ มีไฟ แอล อี ดี รูป C-clamp นะคะ สว่างๆแบบนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ รถคันนี้ค่ะยังมีระบบแบบจัดเต็มมากๆนะคะ ฟีเจอร์ความปลอดภัยเข้ามาแบบอัดแน่นเต็มพิกัดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ จะมีทั้งหมด สี่ ตัวนะคะ รอบตัวรถเลย ไม่ว่าจะเป็นโลโก้ด้านหน้านะคะ โลโก้ด้านท้าย หูกระจกข้างซ้ายขวา สามารถมองรอบตัวรถนะคะ แบบ Bird Eye View ได้เลยค่ะ หรือว่าจะมองแบบ ร้อยเปอ แปดสิบ องศาก็ได้ ให้โชว์ที่หน้าจอขนาด สิบสอง นิ้วนะคะ เรียกได้ว่าเห็นรถทั่วทั้งคันค่ะ นอกจากนี้นะคะ กล้องหน้าค่ะยังคอยทำหน้าที่นะคะ เกี่ยวกับระบบล็อกความเร็วที่พวงมาลัยแบบ Stop and Go ด้วยนะคะทำงานควบคู่กับเรดาร์โดยกล่องเรดาร์ของเขาค่ะ จะอยู่ตรงบริเวณนี้นะคะ อยู่ใต้ตรงทะเบียนรถยนต์นั่นเองค่ะ รถคันนี้ค่ะจะมีระบบ Cruise Control พร้อมกับระบบ Stop and Go นะคะ ตรวจจับความเร็วจากคันข้างหน้าค่ะ สมมติว่าคันนี้นะคะ เราขับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คันข้างหน้าขับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เราก็ตามเขาไปเรื่อยๆ คันข้างหน้าขับ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะ เราก็เลิกตามเขาค่ะ ถ้าคันข้างหน้าลดความเร็วมาเหลือ แปดสิบ เราก็ลดความเร็ว แปดสิบ ตามเขานะคะ นอกจากนี้เมื่อคันข้างหน้าจอดอยู่จุดหยุดนิ่งนะคะ ศูนย์ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ หรือว่าจอดติดไฟแดงอยู่นะคะ เราก็ติดไฟแดงกับเขาด้วย โดยระบบนี้จะหน่วงให้ทั้งหมด สาม วินาที ถ้าหากว่าเกิน สาม วินาทีนะคะ ระบบนี้เขาจะ cancel ไปนะคะ เพื่อป้องกันคนขับหลับในค่ะ เพราะว่าขับแค่พวงมาลัยมันจะสบายเกินไปนะคะ เดี๋ยวเผลอหลับขึ้นมาขอฟรีขอฟรีแล้วยุ่งเลยนะคะ ถ้าต้องการเปิดใช้งานอีกครั้งค่ะ เพียงแค่เหยียบเบรกนะคะ หรือว่ากดปุ่ม on อีกครั้งเท่านั้นเองค่ะ เขาก็คอยรักษาระยะห่างจากคันข้างหน้าได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังมีระบบ ล็อกความยังมีระบบรักษาระยะห่างจากคันข้างหน้าเลือกได้สี่ระดับเลยนะคะ ระดับหนึ่งก็ใกล้หน่อย ระดับสอง สาม ก็กลางๆ ระดับสี่ก็ไกลสุดนะคะ สามารถใช้งานได้ดีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขับในเมืองความเร็วต่ำค่ะ อย่างเช่น วิ่งในเมืองนะคะ เราก็จะมีการเหยียบเบรกเหยียบคันเร่งบ่อยใช่ไหมคะ รวมถึงจอดรถอะไรบ่อยมากๆเลยนะคะ ระบบนี้ค่ะ เขาจะตรวจจับคันข้างหน้านะคะ เราแค่ควบคุมพวงมาลัยเท่านั้นเองนะคะทำให้เราลดอาการเมื่อยล้าจากการขับขี่ด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ เมื่อเราขับความเร็วระดับไฮเวย์ค่ะ เราวิ่งไปเลยนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ เราไม่ต้องสูญเสียสมาธิเลยนะคะ เราก็จับแค่พวงมาลัยนะคะ ตัวระบบเขาค่ะ ก็จะคอยดูรถคันข้างหน้าเราเท่านั้นเองนะคะ คือสบายนะคะ ขับจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ แปด ชั่วโมง เจ็ด ชั่วโมง แปด ชั่วโมงนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องควบคุมรถอะไรเลยนะคะ จับแค่พวงมาลัยแค่นั้นเอง สามารถ cancel ได้ตลอดเวลานะคะ เพียงแค่เหยียบเหยียบเบรกนะคะ ระบบนี้เขาก็ยกเลิกให้แล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะ รถคันนี้ค่ะ เขายังมีระบบนะคะ แจ้งเตือนเมื่อเกิดการชนนะคะ แจ้งเตือนก่อนการชนนั่นเองค่ะ สมมติว่ามีจักรยานตัดผ่านหน้ารถนะคะ ตัวรถเขาจะสแกนเลยว่าจักรยานนะคะ อยู่ด้านหน้าตัวรถระยะห่างเท่าไหร่ คู่กับความเร็วรถของเรานะคะ ที่วิ่งอยู่ณขณะนี้มีโอกาสเกิดการชนกันหรือไม่นะคะ ถ้าสมมุติว่าเขาเช็คดูแล้วนะคะ ว่ามีโอกาสเกิดการชนค่ะ เขาจะแจ้งไฟกระพริบเตือนนะคะ ทางฝั่งคนขับค่ะ เพื่อให้คนขับเหยียบเบรกนะคะ ถ้าคนขับเหยียบเบรกแล้วนะคะ หรือว่ายังเหยียบเบรกไม่แรงพอตัวรถค่ะ เขาจะเพิ่มแรงเบรกอัตโนมัติเลยนะคะ เพื่อให้รถจอดถึงจุดหยุดนิ่งค่ะ โดยระบบนี้นะคะจะช่วยทำให้เรานะคะ safety มากยิ่งขึ้นลดอัตราการสูญเสีย ถ้าขับที่ความเร็วไม่เกิน ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงรถคันนี้นะคะ จอดได้จุดหยุดนิ่งเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเราขับความเร็วสูงนะคะ ก็อาจจะจอดไม่ทันแต่ว่าแน่นอนค่ะลดอัตราการสูญเสียแน่นอนค่ะ นอกจากนี้นะคะ เมื่อหลังการชนนะคะ ตัวรถคันนี้ค่ะยังมีระบบควบคุมรถหลังการชนด้วยนะคะ ให้รถจอดอยู่จุดหยุดนิ่งค่ะ โดยเขาจะตัดการทำงานของเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็ไปเพิ่มแรงเบรกค่ะ เพื่อให้รถคันนี้นะคะ จอดอยู่จุดหยุดนิ่งนะคะ เพราะว่าอุบัติเหตุครั้งแรกอาจจะไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าอุบัติเหตุซ้ำซ้อนต่างหากนะคะ ที่น่ากลัวยิ่งกว่า ไม่ว่าตัวรถนะคะ จะวิ่งสะบัดนะคะ ไปชนต้นไม้หรือว่าไปชนรถคันอื่นนะคะทำให้เกิดความเสียหายมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ถือว่าเอเวอเรสต์คันนี้นะคะ สร้างมานะคะ ตอบโจทย์ทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสวยระบบความปลอดภัยต่างๆค่ะ นอกจากนี้ค่ะ เมื่อเราขับรถไปเรื่อยๆนะคะ ขับไปเรื่อยๆกำลังเพลินๆเลยใช่ไหมคะ แล้วก็มีคันข้างหน้าเนี่ยเป็นรถกระบะเนาะเขาหิ้วของมากล่องร่วงลงมาจากรถเขาตึ๊กนะคะ เราแบบตกใจนะเราพอเราตกใจปุ๊บเราจะเลี้ยวพวงมาลัยแบบหักแบบเลี้ยวพวงมาลัยทันทีเลยนะคะ เมื่อเราเลี้ยวพวงมาลัยได้แบบเร็วมากๆนะคะ ตัวรถเขาจะมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงกลางตัวรถค่ะ เพื่อตรวจจับนะคะ ว่าตอนนี้รถเราสูญเสียการทรงตัวไหมนะคะ ถ้าสูญเสียการทรงตัวนะคะ ตัวรถเขาจะเพิ่มแรงหักเลี้ยวพวงมาลัยค่ะ เพื่อให้เรานะคะก้าวผ่านอุปสรรคได้ และเมื่อเรานะคะขับอยู่ตรงตรงกึ่งกลางเลนแล้วนะคะ เขาก็จะคืนการควบคุมนี้ให้กับผู้ขับขี่ค่ะ ถือว่าเป็นระบบที่ดีมากๆ นอกจากนี้นะคะ เมื่อเราขับรถไปเรื่อยๆค่ะ ตัวรถของเรานะคะ ออกนอกเลนโดยที่เราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวนะคะ รถเฉไปทางซ้ายนะคะ โดยที่ไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวซ้าย ตัวรถเขาจะเข้าใจเลยว่าตอนนี้เราอาจจะกำลังหลับในนะคะ เขาก็จะช่วยดึงตัวรถเราให้กลับมาอยู่กึ่งกลางเลนค่ะ ไม่ให้ออกนอกเลนนะคะ โดยกล้องหน้าเขาจะสแกนตรวจจับเส้นปุค่ะ และนอกจากนี้นะ ต้องบอกว่าเยอะมากๆ ฟีเจอร์เขาเยอะจริงๆรถคันอื่นนะคะ วิ่งตัดเข้ามาในเลนของเรานะคะ เบียดเลนของเรา รถของเรานะคะ จะมีการโค้งโยกหลบให้เองอัตโนมัติด้วยนะคะ และเมื่อรถคันอื่นออกไปจากเลนเราแล้วนะคะ เราก็จะวิ่งตรงกลางเลนเหมือนเดิมนั่นเองค่ะ จะเต็มพรีเมียมฟังก์ชันแบบเป๊ะๆเน้นๆเลยนะคะ ซุ้มล้อค่ะเป็นหกล้อเป็น หก นิ้วนะคะ ทรงออฟโรดแบบนี้ค่ะ อยู่คู่กันกับล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ค่ะ ก้าน วาย นะคะ เท่ๆเลย รัดด้วยยาง Toyota Open Country นะคะ เป็นยางสัญชาติญี่ปุ่นกับซีรีส์ สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ คันนี้พิเศษใส่ไข่เลยนะคะ เราเปลี่ยนเบรก Brembo Panamera ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ สีเทาแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้ามาด้วยกันถึง หก pot ค่ะ เพื่อระยะการเบรกที่สั้นลงนะคะ พร้อมกับหน้าจานดิสเบรกขนาดใหญ่ สี่ร้อยสิบ มิล เป็นหน้าจานแบบเสาะร่องแบบนี้นะคะ เพื่อการระบายความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าเบรกเขาจะเกิดความร้อนสูงเลยนะคะ เมื่อเราเบรกแบบกระทันหันอะไรแบบนี้นะคะ การที่เราเปลี่ยนเบรกเนี่ยก็ช่วยให้รถนะคะ จอดอยู่จุดอยู่นิ่งนะคะ ได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ ปกติเบรก Brembo แบบนี้นะคะ เราจะไปใส่ในรถแบบว่าซุปเปอร์คาร์นะคะ ห้า ล้าน สิบ ล้าน ยี่สิบ ล้านอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่ารถประเภทนั้นนะคะเขาใช้ความเร็วที่สูงมากๆแรงม้าเขาจัดมากๆนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราเอาเบรกมาใส่ในรถเอเวอเรสต์แล้วนะคะ นั่นหมายความว่าคุณลูกค้ามั่นใจทุกการขับขี่เลยค่ะ จัดเต็มจริงๆนะคะ และดอกยางคันนี้ค่ะเป็นยาง เอ ที นะคะ หรือว่า All Terrain นั่นเอง นั่นหมายความว่าคุณลูกค้านะคะจะวิ่งได้ดีทั้งสองถนนเลยนะคะ ไม่ว่าจะทางเรียบหรือว่าทางขรุขระนะคะ วิ่งได้หมดเลย ถ้าใครที่ชอบแบบกึ่งออฟโรดจ๋าๆมากขึ้นนะคะ พี่ขาเลือกไปเลยนะคะยาง อาร์ ที หรือถ้าว่ายางแบบออฟโรดสุดๆเลยนะคะ เลือกไปเลยยาง เอ็ม ที หรือว่ายาง mud terrain นั่นเองค่ะ ดอกยางเขาจะมีความใหญ่หนักๆมากขึ้นนะคะ เพื่อการตะกุยได้ทุกอุปสรรคเลยนะคะ สามารถวิ่งไปในเส้นทางที่ยากได้อย่างง่ายดายค่ะ มาดูช่วงล่างคันนี้กันบ้างค่ะ ปีกนกปรับองศาใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อลดปัญหาการกินหน้ายางค่ะ ที่สำคัญแข็งแรงแล้วก็ทนทานด้วยนะคะ จัดเต็มพรีเมียมมากๆค่ะ ด้านข้างนะคะ ก็สวยไม่แพ้กันเลยนะคะ กับงาน wrap สติกเกอร์ทั้งคันแบบนี้เลยนะคะ โดดเด่นไม่เหมือนใครค่ะ โดยสีตัวรถพื้นฐานของเขาค่ะ จะเป็นเฉดสีขาวมุกแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างการเก็บงานค่ะ เราเก็บงานให้เนียบแล้วก็ละเอียดมากๆนะคะ เฉดสีขาวมุกสวยเลยนะคะ สีขาวมุกเป็นสีพิเศษเพิ่ม หนึ่งหมื่นสองพัน บาทด้วยนะคะ จากราคาปกตินะคะล้านเก้าสามเจ็ดบวกไป หมื่นสองพัน นั่นเองค่ะ ทุกรุ่นนะคะสำหรับ Everest ค่ะ มาดูที่หูกระจกค่ะ รุ่น Wildtrak เนี่ยเขาจะเป็นสีดำเงาแบบนี้อยู่แล้วนะคะ พร้อมกับไฟ แอล อี ดี นวลๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มองมาก็จะเห็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ และถ้ามองไปชายด้านล่างอีกนะคะ ก็จะเห็นไฟส่องสว่างค่ะ เมื่อหนุ่งหนิงเปิดประตูนะคะ เขาจะขึ้นไฟส่องสว่างค่ะ เพื่อให้เราเห็นพื้นที่ area ด้านล่างได้มากยิ่งขึ้น เมื่อเราไปจอดในพื้นที่นะคะ ที่ถนนเปียกนะคะ เราก็เปิดประตูมานะคะทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยด้านล่างเนี่ยมันมีน้ำมีอะไรไหมนะคะ ป้องกันรองเท้าของเราเปียกด้วยด้วยนะคะถือว่าเป็นประโยชน์ที่ดีค่ะ นอกจากนี้นะคะ เมื่อเราจอดรถที่ห้างสรรพสินค้านะคะ มันอาจจะเป็นช่องแคบอยู่ในซอกตึกนะคะ หรือว่ามีรถคันอื่นๆอยู่ข้างๆ เมื่อเราเปิดประตูมาค่ะ ก็จะทำให้เราเห็นว่าขอบประตูเราเนี่ยใกล้ไปชนกำแพงหรือยังไปขูดกำแพงไหมนะคะ ไปขูดรถคันอื่นไหมแบบนี้ด้วยนะคะ ถือว่าเป็น option นะคะที่เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยด้วยค่ะ รถคันนี้ค่ะมีระบบ Blind Spot ค่ะ เมื่อเราเปิดไฟเลี้ยวนะคะ ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะคะ ตัวรถเขาจะสแกนเลยว่าณพื้นที่นั้นนะคะ มีรถคันอื่นที่อยู่ในตำแหน่ง area ไหมนะคะ ถ้าสมมุติว่ามีนะคะเขาก็จะขึ้นไฟนะคะกระพริบแบบนี้เลยนะคะ ขึ้นเป็นเฉดสีส้มแบบนี้กระพริบทีทีทีนะคะ ให้เราเห็นนะคะว่าอย่าเพิ่งเลี้ยวอย่าเพิ่งเลี้ยวนะคะ ตอนนี้ยังไม่ยังไม่โอเคนะคะ อย่าเพิ่งเลี้ยวนะคะ เพื่อแจ้งเตือนเราด้วยค่ะ จัดเต็มจริงๆนะคะ นอกจากนี้เมื่อเราไปที่ห้างสรรพสินค้าใช่ไหมอย่างแรกที่เราจะมีเลยก็คือของเต็มสองมือพะรุงพะรังซ้ายขวาเลยนะคะ เราหิ้วของมาเยอะมากๆค่ะ แล้วเราก็ช้อปปิ้งมาเยอะมากๆ เข้ารถมาเราต้องร้อนตับแลบแน่นอนใช่ไหมเราต้องร้อนสุดๆเลย รถคันนี้ไม่ร้อนแน่นอน เพราะว่าเขามีการสามารถที่จะ start stop เปิดแอร์รอเราได้เลยนะคะ สามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชันที่มือถือนะคะ สั่งเหมือนให้เหมือนให้โทรศัพท์อะค่ะ โทรศัพท์มือถือเราเนี่ยเป็นรีโมทเลยนะคะ เปิดแอร์สั่งเปิดแอร์อะไรได้เลยนะคะ เมื่อเราเข้ามาเนี่ยเราก็ฉ่ำแล้วนะคะ รถของเราก็ความเย็นฉ่ำแล้ว จัดเต็มจริงนะคะหิ้วของพะรุงพะรังมา สิ่งแรกที่เราทำคือวางของแล้วก็หากุญแจในกระเป๋าใช่ไหมคะ อาจจะใช้เวลาโหบางทีแบบไปจอดไปจอดหน้านอกห้างเนาะแบบโหแดดเปรี้ยงบ่ายสองอะไรอย่างงี้ กว่าจะหากุญแจล่อไป ห้า นาทีเลยนะคะ ใช้เวลานานมากๆเหงื่อแตกเหงื่อแตนเลย แต่ว่ารถคันนี้ค่ะมีระบบ Keyless Entry ค่ะ กุญแจอยู่ที่ตัวเรานะคะ โดยที่ไม่ต้องมาหยิบมาเปิดมาปิดสวิตช์ on เลยนะคะ เขาก็จะสามารถเปิดรถได้เลยค่ะ ในระยะ หนึ่ง เมตรนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องกดเปิดอะไรกันเลยเขาเขาคุยกันรู้เรื่องนะคะ เปิดประตูหน่อยนะคะ หรือว่าจะล็อกประตูเราก็แค่ลูบตรงนี้นะคะ เขาก็จะล็อกหรือว่าจะเปิดประตูให้เราได้แล้วค่ะ เมื่อมองเข้ามาภายในนะคะ อย่างแรกที่เห็นเลยจะเห็นเป็นเบาะหนังสีดำตัดเฉดได้สีส้มแบบนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ตามสไตล์ Wildtrak ค่ะหรูหรามากๆเลยนะคะ แล้วก็เบาะนะคะจะเป็นเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าได้ถึง แปด ทิศทางค่ะ สามารถที่จะปรับขึ้นลงซ้ายขวาด้านหลังให้ด้วยนะคะ นั่นหมายความว่าคุณลูกค้าขับขี่ทางไกลเนี่ยจะนั่งสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็เบาะของเขาค่ะสามารถพับราบเรียบนะคะ ได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยนะคะ อันนี้หนุ่งหนิงปรับเองนะคะ เพราะว่าตอนที่วิศวกรของ Ford นะคะเขาออกแบบรถมานะคะ เขาได้มีการสอบถามนะคะ หรือว่าสำรวจนะคะ ผู้ใช้รถยนต์ Ford ว่าอยากให้มีฟีเจอร์อะไรอยู่ในรถคันใหม่ของเขาบ้างนะคะ ตัวคุณลูกค้านะคะก็ request เลยนะคะ บอกว่าอยากให้แบบ take a rest ได้ สามารถที่จะนอนได้นะคะกลางวี่กลางวันอะไรอย่างนี้นะคะ แพะวัก แวะพักปั๊มนะคะ แวะพักปั๊มนะ แบบขับมาลองแบบลองชาแบบยาวนานเหลือเกินนี่ค่ะนี่ค่ะ ปรับเอนไปเลยนะงีบไปเลย แล้วก็ลดกระจกด้วยนะคะพี่ขาแบบนี้ก็ทำให้เราสะดวกมากๆทำได้ทั้งเบาะคู่หน้านะคะเบาะคู่หน้าทำได้หมดเลยค่ะ ดีมากๆเลยนะคะสำหรับฟีเจอร์นี้ค่ะ เมื่อเรามองเข้ามานะคะ ก็จะเห็นปุ่มกลมๆแบบนี้ค่ะพี่ขาเป็นปุ่มปรับโหมด ขับเคลื่อนสองล้อสี่ล้อนะคะ บิดหมุนใช้งานได้ง่าย ๆเลยนะคะ ขับสอง two high นะคะ ใช้ในเมืองอะไรได้ปกติเลยนะคะ แล้วก็มา four high นะคะ ความเร็วไม่เกิน ร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงปรับได้เลยนะคะ หรือที่เรียกว่า shift on the fly นะคะ ไม่ต้องจอดรถค่ะ ต่อมาค่ะ four low นะคะ เหมาะกับการใช้ความเร็วนะคะ ไม่เกิน สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ วิ่งในเส้นทางที่ยากนะคะ ในทรายในโคลนน้ำลึกอะไรประมาณนี้นะคะ ตัวรถวิ่งลุยน้ำได้ แปดสิบ เซนนะคะพี่คะถ้าจะเข้า four low นะคะ จอดรถก่อนนะคะ จอดรถก่อนเพื่อให้ช่วงล่างเนี่ยเขาเซตเกียร์เขาปรับช่วงล่างให้เรียบร้อยใช้ระบบเปิดปิด diff lock อะไรให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมที่จะลุยในทางยากนะคะ แล้วก็บิดหมุนใช้งานง่ายมากๆค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ค่ะมีเบรกมือไฟฟ้าครบพร้อมเลยนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ e-shifter สิบ speed นะคะ ให้พละกำลังสูงถึง สองร้อยสิบ แรงม้า อัตราเร่งดีมาก ๆ เลยนะคะ สามารถขับแบบกึ่ง manual ได้ด้วยนะคะ change เกียร์นะคะ ก็จะมีปุ่มบวกลบที่หัวคันเกียร์ด้วย กดบวกนะคะเพื่อเพิ่มเกียร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ กดลบเพื่อลดตำแหน่งเกียร์ค่ะ สิบ เก้า แปด ลงมาเรื่อยๆ นอกจากนี้เกียร์ overdrive นะคะ ยังเป็นเกียร์ แปด เก้า สิบ นั่นหมายความว่าคุณลูกค้าจะ save น้ำมันมาก ๆ เลยนะคะ เมื่อขับความเร็วเสถียรค่ะ จัดเต็มจริง ๆ หน้าจอขนาดใหญ่ค่ะ ขนาด สิบสอง นิ้วนะคะ เชื่อมต่อแอปพลิเคชันได้ทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay Android Auto นะคะ Wireless Charger ก็มีครบพร้อมนะคะพี่ค่ะ หน้าจอเนี่ย touch screen แบบว่าจุใจมากๆนะคะ ดวงใหญ่ ๆ แบบนี้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังสามารถโทรเข้าเบอร์ หนึ่งหกหกเก้า ให้เราได้เองอัตโนมัติ เมื่อเราเกิดเหตุที่ไม่คาดฝันนะคะ ตัวรถเขาจะโทรไปที่ หนึ่งหกหกเก้า นะคะ หรือว่าเบอร์คนสนิทที่เราได้ตั้งค่าไว้ เขาจะโทรจนกว่าปลายสายจะรับสาย และเมื่อปลายสายรับสายเขาก็จะแจ้งละติจูดลองติจูดเลยนะคะ ว่าตอนนี้นะคะรถคันนี้กำลังเกิดอุบัติเหตุอยู่นะตำแหน่งนี้นะคะแล้วที่จุดลองที่จุดอะไรก็ปุ๊บก็จะมีคนมาช่วยเหลือเราได้ทันท่วงทีค่ะเรียกได้ว่าทั้งก่อนอุบัติเหตุและหลังอุบัติเหตุนะรถเรา safety ให้หมดเลยนะคะ มีการช่วยโทรให้ด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีเราอาจจะโทรไม่ไหวอะไรแบบนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะแอร์แยกอิสระซ้ายขวาค่ะ คนขับต้องการเท่าไหร่นะคะ ปรับหมุนนะคะ จะปรับหมุนได้เลยนะคะ หรือว่าคนนั่งต้องการเท่าไหร่สวิตช์ปรับหมุนได้เลยนะคะ หรือว่าพี่จะบิดบิดหมุนหมุนไอ้ลูกกลมๆตรงนี้ก็ได้แล้วแต่เลย อากาศหมุนเวียนในรถนะคะ ไฟฉุกเฉินอะไรตรงนี้ทั้งหมดนะคะ รวมถึงตรงนี้ค่ะ ก็เป็นช่องชาร์จไฟนะคะ จัดเต็มพรีเมียมมากๆ พวงมาลัย multifunction ค่ะ มีควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัย และความเร็วที่พวงมาลัยครบเลยนะคะ พวงมาลัยไฟฟ้าน้ำหนักเบาเมื่อเราขับความเร็วต่ำและน้ำหนักเขาจะหนักหน่วงมากขึ้นเมื่อเราขับความเร็วสูงนะคะ ประโยชน์ข้อดีก็คือทำให้เรามีความมั่นใจนะคะ ในการที่จะควบคุมรถค่ะ เพราะว่าเมื่อเวลารถเราขับความเร็วเนี่ยแหมบิดพวงมาลัยนิดนึงมันก็จะพร้อมที่จะออกพร้อมที่จะปาดใช่ไหมคะ แต่ว่าน้ำหนักพวงมาลัยเนี่ยเขาจะมีความหน่วงมากขึ้นทำให้เราควบคุมได้อย่าง smooth มากขึ้นแล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ แผงควบคุมต่างๆ อยู่ที่พวงมาลัยเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยตำแหน่งฝั่งขวามือตรงนี้นะคะออยู่ตรงไหนนะ ตรงนี้ตรงนี้นะคะตำแหน่งอันนี้หนิงหมุนพวงมาลัยเฉยๆนะคะมันก็จะกลับหัวกับหางนิดนึงตำแหน่งฝั่งขวามือก็จะเกี่ยวกับการเปิดปิดเมนูต่างๆนะคะตั้งค่าเมนูยกเลิกเมนูย้อนกลับไปสู่เมนูก่อนหน้านะคะการรับโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์การเปิดปิดวิทยุค่ะและทางตำแหน่งซ้ายมือนะคะจะเกี่ยวกับการล็อกความเร็วที่พวงมาลัยแบบ stop and go นะคะกดเซตนะคะตรงนี้เพื่อเลือกระดับระยะห่างสี่ระดับนะคะแล้วก็ control นะคะเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะตรงภายในรถได้เลยนะคะรวมถึงเปิด voice control ได้นะคะคุยกับตัวรถได้เลย Hi Ford Hello Ford นะคะตัวรถเขาก็พร้อมที่จะตอบสนองเราแล้วนะคะเพื่อให้เราใช้งานได้ง่ายที่สุดนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะไฟส่องหลังนะคะก็ยังเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติด้วยนะคะแล้วก็มีช่อง ยู เอส บี ตรงนี้ค่ะพี่ขานี่นี่ช่อง ยู เอส บี เดี๋ยวถือให้อ่าช่อง ยู เอส บี รูรูรูอ่าตรงนี้นะคะพี่เสียบสายกล้องได้เลยไม่ต้องโรยไม่ต้องโรยระยงระยางกล้องแต่อย่างใดนะคะสะดวกมากนะคะพี่ซื้อกล้องมาเสียบปุ๊บเข้าใช้งานได้เลยอันนี้ก็จะเป็น moonroof ค่ะพาน panoramic moonroof นะคะสามารถที่จะดูเดือนดูตะวันได้เลยกลางวี่กลางวันนะคะเปิดรับแดดรับลมนะคะแล้วก็หรือว่าเปิดกลางคืนนะคะเพื่อชมดาวชมเดือนชมตะวันด้วยมีม่านอีกชั้นหนึ่งนะอันนี้หนูหนีสไลด์ม่านออกไปนะคะก็เห็นเป็นหลังคาแก้วกระจกสวยงามติดตั้งฟิล์มได้ค่ะถ้าไม่ร้อนมากเอาแปดสิบไปเลยค่ะพี่ขาถ้าแบบว่าชอบแบบว่าขอร้อนนิดนึงนะหกสิบก็ได้จัดไปนอกจากนี้นะคะตรงกระจกอ่าหนูหนูหนิงเปิดกระจกกระจกเนี่ยก็ยังแบบว่าเด้งขึ้นได้ด้วยนะคะ เด้งขึ้นเด้งขึ้นนะคะ อ่าเดี๋ยวลองก่อน อ่าอันนี้ก็ปิดม่านไปซะแล้วนี่ค่ะ นี่ค่ะเด้งขึ้นสไลด์ออกแล้วนะคะรับลมรับลมค่ะเย็นสุดๆ everything จริงกับเบลมากๆเดี๋ยวหนิงปิดก่อนนะฝนตกเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเพิ่มงานให้ตัวเองนะคะ โอเค <laughs> ใช้งานง่ายมากๆเลิศค่ะเลิศโอเคค่ะ เลิศแล้วค่ะ กด one touch เขาเลื่อนเข้าเลื่อนออกเองเลยนะคะนี่ค่ะโอเคสวยงามค่ะมาดูที่ด้านหลังกันบ้างค่ะด้านหลังน่าจะมองไม่เห็นนะเพราะของเยอะสุดๆนะคะแอร์แอร์มีสามตอนนะคะแอร์มีสามตอนหน้ากลางหลังความเย็นทั่วทั้งคันแน่นอนนะคะรวมถึงช่องชาร์จไฟมีทั้งหมดสามตอนนะคะความเย็นทั่วทั้งคันแน่นอนนะคะแล้วก็ด้านท้ายนี้นะคะไฟท้าย signature มีมาคู่ตัวโรงงานอยู่แล้วนะคะแล้วก็หนุ่งหนิง add เพิ่มเติมเข้าไปค่ะกับ Full แอล อี ดี นะคะดวงใหญ่ๆนวลๆแบบนี้เลยนะคะสวยงามมากๆเพิ่มความปลอดภัยนะคะให้รถคันคันด้านหลังของเราเนี่ยเห็นตัวรถเราได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นพร้อมกับชายด้านล่างนะคะเป็นชุดแต่ง Victor เข้าเซ็ตกันสวยมากๆดีไซน์ปลายท่อนะคะสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะเป็นแบบ Infinity กิฟเกยูเลกาเซ็นเซอร์ด้านหลังมีด้วยกันถึงหกจุด built-in ให้เรียบร้อยแล้วใช้งานได้ดีดังเดิมค่ะเซ็นเซอร์นะคะเขาจะทำงานควบคู่กับกล้องหลังค่ะเพื่อสแกนนะคะรถคันที่อยู่ด้านหลังเรานะคะเพราะว่ารถคันนี้ค่ะเขามีระบบแจ้งเตือนการชนเมื่อเข้าเกียร์ถอยหลังค่ะสมมุติว่าเราเข้าเกียร์ R นะคะตัวรถเนี่ยเขาจะเซ็นเซอร์เขาจะสแกนเลยแบบหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยว่าด้านหลังรถเรานะคะมีรถคันอื่นพร้อมที่จะตัดผ่านมาหรือไม่อย่างเช่นจอดรถในห้างนะคะมีทั้งขนาบข้างทั้งซ้ายทั้งขวาเรามองไม่เห็นอยู่แล้วพอเราเข้าเกียร์ R ปุ๊บเนี่ยเซ็นเซอร์เราเขาจะ ยิงกราดนะคะ เป็นแบบ ร้อยแปดสิบ เลย ถ้าหากว่ามีมอไซค์กำลังวิ่งมากำลังขับมา เขาจะแจ้งเตือนเรานะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งเบรกอย่าเพิ่งเบรกอย่าเพิ่งเบรกนะคะ ถ้าเรายังขับไปต่อเนี่ยเขาจะเบรกให้เองอัตโนมัติเลย เหยียบคันเร่งยังไงนะคะ รถก็ไม่ไปข้างหลังนั่นเองค่ะ ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่ดีมากๆเลยแล้วเลยนะคะ ระบบแจ้งเตือนนะคะ เมื่อเข้าเกียร์ถอยหลังค่ะ แล้วก็ไฟดวงใหญ่ใช้ด้านล่างใส่ชุดแต่งอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้ค่ะด้านท้ายก็เป็นโช้คด้วยนะ เปิดให้ดูไม่ได้เลยเพราะว่าของเยอะจริงๆนะคะสำหรับรถเอเวอเรสต์คันนี้ค่ะ เดี๋ยวน้องหนิงจะเดินพาชมรอบรถสักหนึ่งรอบนะคะ โดยรวมไปดูกันเลยค่ะ คันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าแต่งออกมาได้หล่อลงตัวจัดเต็มมากๆกับงาน wrap สติกเกอร์สีเทาทั้งคันแบบนี้ล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ ดูดีมีสไตล์ค่ะ แล้วก็รัดด้วยยางโตโยต้านะคะชายสเกิร์ตด้านหลังพร้อมกับไฟ Full แอล อี ดี นะคะ ออปชั่น แอล อี ดี สวยๆ นวลๆ แบบนี้โดดเด่นไม่เหมือนใครค่ะ งาน wrap สติกเกอร์ทั้งคันนะคะ ขอให้บอกนะคะทำได้ทุกแบบทุกแนวทุกสไตล์เลยนะคะ รุ่นนี้เข้ามาหลากหลายสีสันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวมุกนะคะ เฉดพิเศษเพิ่ม หมื่นสองพัน บาทนะคะ สีส้มด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มีขาวมุกส้มเพิ่ม หมื่นสองพัน นะคะ สีดำสีบรอนซ์สีเทา สีน้ำตาลนะคะ ชอบสีไหนแบบไหนนะคะ request ได้ดั่งใจโทรหานุ้งหนิงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด ถ้าชอบรถหล่อๆแบบนี้นะคะ นึกถึงนุ้งหนิงค่ะ ผู้จัดการฝ่ายขายฟอร์ดเกษตรนวมินทร์โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยสามปีซ้อนยินดีที่จะให้บริการค่ะ กดกระดิ่งกริ๊งๆให้นุ้งหนิงด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ